สวัสดีวันส่งท้ายปีนะครับเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะฮะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมาใหม่บ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือได้มีการปรับเพิ่มพลังต่อสู้ของ monster ในพื้นที่ดินแดนแห่งเซเลคานนะครับโดยพลังเริ่มต้นในพื้นที่นี้นะฮะจะอยู่ที่ 42,500 นะฮะแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ 83,000 นะครับยิ่งเราฟาร์ม monster พลังสูงมากเท่าไหร่นะฮะก็ยิ่งมีโอกาสได้รับไอเทมมากขึ้นเท่านั้นนะฮะแล้วก็พื้นที่นี้นะฮะก็ได้เพิ่มไอเทมเซเลคาน Bloodstone นะฮะที่เอาไว้เรียกบอสประจำ map เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับบอสเอเรบอกของพื้นที่หิมะนะฮะของรางวัลที่รับก็ตามรูปนี้เลยนะครับ อัปเดตที่2นะฮะก็คือได้ปรับเพิ่มพลังต่อสู้ของ monster ในพื้นที่หิมะเช่นกันนะครับโดยพลังเริ่มต้นจะอยู่ที่ 39,000 นะฮะแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ 83,000 นะครับอันนี้ก็จะปรับคล้ายกันกับพื้นที่ดินแดนแห่งเซเลคานเลยนะฮะก็คือ monster พลังสูงก็จะ drop ไอเทมเยอะกว่า monster พลังน้อยนะครับแล้วก็สำหรับบอสเอเรบอกนะฮะแล้วก็บอสหมาป่าทั้ง2บอสนี้นะฮะก็ได้ปรับจำนวนการรับรางวัลจาก 30 คนเป็น 50 คนด้วยนะครับ อัปเดตที่3นะฮะก็คือได้เพิ่มเมนูการผลิตแหวนสืบทอดทำลายล้างนะฮะไอเทมในการผลิตหลักๆก็จะเป็นแหวนสืบทอด Chaos บวก5นะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดบวก5แล้วก็สามารถ craft เป็นระดับทำลายล้างได้เลยนะครับส่วนแอดก็คงอีกนานนะฮะแล้วก็แหวนสืบทอดระดับทำลายล้างนะฮะก็ได้เพิ่มช่องตอกตาเพิ่มเข้ามาอีก1ช่องด้วยนะครับโดยช่องนี้นะฮะก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหาย critical 0.6 ถึง 30% นะครับและในการตอกตาแถวที่3 1ครั้งนะฮะเมื่อแถวที่1และ2ล็อกอยู่นะครับก็จะใช้แหวนสืบทอดปิดผนึกจำนวน5ชิ้นต่อการรี1ครั้งนะครับ อัปเดตที่4ในส่วนของการปรับ skill นะฮะซึ่งในสัปดาห์นี้มีอาชีพเดียวนะครับก็คืออาชีพใหม่อย่าง Deadeye นะฮะโดย skill ที่ถูกปรับจะมีทั้งหมด9 skill นะครับ skill ที่1นะฮะ The Canary Way นะครับ skill นี้ก็เป็น skill buff ติดตัวนะฮะก็ได้เพิ่มปุ่มเปิดปิดเพิ่มเข้ามานะครับโดยปุ่มนี้จะมีหน้าที่ช่วยเราโจมตีเพิ่มเติมในระหว่างกดปุ่มต่อสู้อัตโนมัตินะครับโจมตีเพิ่มเติมในนี้นะฮะก็คือการใช้กระสุน6นัดนะฮะที่เราต้องกด reload นะครับแล้วก็ damage ในการโจมตีเพิ่มเติม PVE นั้นนะฮะก็จะเพิ่มขึ้นจาก500เป็น 1,500% ด้วยนะครับ สกิลที่2นะฮะ Stand Still Shooting นะครับ สกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็เปลี่ยน debuff โจมตีครั้งสุดท้ายจากช็อตเป็น stun แทนนะครับ ส่วนการเคลื่อนที่เมื่อเปิดใช้เทคโนโลยีสกิลนะฮะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สกิลที่3นะฮะ The Gunman Come Out นะฮะ สกิลนี้ก็ได้เปลี่ยน debuff ในการโจมตีครั้งสุดท้ายจากมึนงงเป็นกระเด็นแทนนะครับ สกิลที่4นะฮะ A Mask นะครับ สกิลนี้ก็ได้ปรับให้แอนิเมชันสกิลไวขึ้นนะฮะ แล้วก็ลด cooldown ของสกิลลง 1 วินาทีนะครับ สกิลที่5นะฮะ Death is Coming นะฮะ สกิลนี้ก็ได้ปรับให้หลังจากสไลด์แล้วนะฮะ ตัวละครจะลุกขึ้นมายิงไวขึ้นนะครับ สกิลที่6นะฮะ Death Unfold นะครับ สกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ลด cooldown ของสกิลลง 1 วินาทีด้วยนะครับ สกิลที่7นะฮะ Bloody Wind นะฮะ สกิลนี้ก็ได้ปรับให้การโจมตีครั้งสุดท้ายเร็วขึ้นนะครับ สกิลที่8นะฮะ Reload นะฮะ สกิลนี้ก็ได้เพิ่มปุ่มเปิดปิดให้ใช้นะฮะ โดยเมื่อเปิดจะใช้สกิลนี้ทันทีเมื่อกดปุ่มต่อสู้อัตโนมัตินะครับ สกิลที่9นะฮะ Precision Shot นะฮะ สกิลนี้ก็เป็นสกิลสืบทอดนะฮะ ก็ได้ปรับให้หลังจากใช้สกิลอื่นสามารถใช้สกิลนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันต่อเลยนะฮะกิจกรรมที่1นะครับ New Year Fortune Card Event นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีกล่องการ์ดมาแจกทุกวันนะฮะและเมื่อเปิดกล่องนะฮะก็สามารถรับการ์ดเพื่อสะสมรับของรางวัลหลังจบกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่2นะฮะ Open World Area Entry Support นะฮะกิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆทำ quest ประจำวันได้ครบตามที่กำหนดนะฮะก็จะสามารถรับไอเทมได้นะครับ กิจกรรมที่3นะฮะ Blue Snake Year Bingo Event นะฮะกิจกรรม Bingo นี้นะฮะก็จะให้เพื่อนๆเลือกแผ่นป้ายเพื่อรับรางวัลต่างๆนะฮะแล้วก็สามารถรับบัตรสำหรับเล่นกิจกรรมได้ทางกิจกรรมแล้วก็จดหมายนะครับ กิจกรรมที่4นะฮะ Bingo Ticket Acquisition Event นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมาให้ทำกันนะฮะก็คือใช้พลังงานใช้เงิน silver แล้วก็ออนไลน์ในเกมนะครับและเมื่อทำสำเร็จก็จะสามารถรับรางวัลได้นะครับ กิจกรรมที่5นะฮะ Ronin Server Entry Good Support นะฮะกิจกรรมนี้เฉพาะเซิร์ฟโรนินเท่านั้นนะฮะโดยจะมีภารกิจมาให้ทำกันนะฮะก็คือใช้พลังงานใช้เงิน silver แล้วก็ออนไลน์ในเกมนะครับ กิจกรรมที่6นะฮะ Ronin Server Comprehensive Support นะฮะกิจกรรมนี้เฉพาะเซิร์ฟโรนินเท่านั้นนะฮะโดยจะมีภารกิจมาให้ทำกันนะฮะก็คือใช้พลังงานใช้เงิน silver แล้วก็ออนไลน์ในเกมเหมือนกันกับกิจกรรมที่แล้วเลยนะครับ กิจกรรมที่7นะฮะ January Attendance Sheet นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีไอเทมมาแจกฟรีทุกวันนะฮะแล้วก็สามารถใช้มุกดำเพื่อปลดล็อกรับไอเทมเพิ่มเติมย้อนหลังได้ด้วยนะฮะกิจกรรมนี้ก็จะรีเซ็ตรับไอเทมทุกวันเวลา 4 ทุ่มนะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะก็จะแจกใบ EP Drop 200%เริ่มเวลา 10 โมงเช้าและ 4 โมงเย็นนะฮะโดยจะสามารถรับได้ทั้งจดหมายนะครับส่วนคูณเซิร์ฟจะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์โดยจะคูณ EP Drop 200%เริ่มเวลา 11 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตส่งท้ายปีนี้นะฮะปีหน้าเราก็กลับมาพบกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ